แต่ว่าในการสร้างพรรคของแนวของ คุณติ่งกับคณะเนี่ยนะ พรรคเราจะเป็นพรรคแนวไหน นะตอนนี้ก็มีวิวาทะมีวาทกรรมกันเป็นพรรคปฏิรูปเป็นพรรคปฏิวัติ นะแต่ว่าที่คุณติ่งให้สัมภาษณ์ผมได้ยินอยู่บ้างก็คือเราจะเป็นพรรคมวลชนเป็นพรรคของประชาชนอย่างนั้นใช่ไหม
ครับ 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 คือผมคิดว่าปฏิรูปปฏิวัติผมไม่ค่อยอยากพูดเพราะว่ามันทำให้คือการตีความคำมันแตกต่างหลากหลายแต่ผมอยากชี้แจงอย่างนี้ว่า แน่นอนพรรคอยากเห็นการเปลี่ยนแปลงอยากสร้างการเปลี่ยนแปลงที่เราพูดเสมอว่าเราอยากสร้างประเทศไทยที่เป็นประชาธิปไตยอำนาจสูงสุดเป็นของประชาชน
อืม
เราอยากสร้างประเทศไทยที่เศรษฐกิจเติบโตก้าวหน้าและเป็นธรรม เราพูดถึงเราอยากสร้างประเทศไทยที่ ประชาชนมีเสรีภาพมีความเท่าเทียม
ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
นะในความหมายแบบนั้นก็ต้องเปลี่ยนทำไมไม่เหมือนเดิมยังไงอย่างความเท่าเทียมคุณสำราญก็เห็น
อ่า
ว่าประชาชนถูกปฏิบัติจากกฎหมายไม่เท่าเทียมกัน คนหนึ่ง ทำผิดไม่จำเป็นต้องโดนติดคุก หรือคนรวย
อืม
ก็ไม่จำเป็นต้องติดคุกด้วยวิธีการต่างๆนี่คือความเท่าเทียม
ครับ อืม
แน่นอนเราอยากเห็นความเท่าเทียม ดังนั้นเป้าหมายของเราเนี่ยเวลาเราพูดเราอยากสร้างประเทศไทยแบบนี้ มันคือระยะยาวเนาะมันคือการเดินทางไกล ดังนั้นเนี่ยถ้ามองในมุมแบบนี้ แน่นอนถ้าเราได้เป็นรัฐบาล ประเทศไทยก็จะถูกปรับเปลี่ยนเรื่อยๆทีละเล็กทีละน้อย
อืม
ไปในทิศทางที่ผมพูดไปแล้วก็คือเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจไม่มีการผูกขาดมากขึ้นทำให้ประชาชนมีเสรีภาพมากขึ้น มีความเท่าเทียมกันมากขึ้นอะไรเงี้ยทิศทางประเทศไทยก็จะไปตามเป้าหมายของเรา ดังนั้นถ้ามองในมุมนี้เนี่ย มันไม่สามารถถ้าจะบอกว่าปฏิวัติคือ เปลี่ยนแปลงกระทันหัน
อืม
รวดเร็ว
ฮะ
เนาะพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินหมายถึงเปลี่ยนอย่างใหญ่โตมโหฬาร
ก็ไม่ใช่
มันก็ไม่ใช่เพราะ
อ๋อ
โดยตัวมันเองมันค่อยๆทำอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งการที่เราเลือกทางเดินคือการตั้งพรรคเพื่อจะส่งสส เนาะเพื่อจะตั้งพรรคเพื่อเปลี่ยนความคิดคนขณะเดียวกันส่งลงรับสมัครเลือกตั้งเข้าไปเป็นตัวแทนในสภา
อืม
โดยรูปแบบมันปฏิวัติไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันคือต้องไปหาฉันทามติในสภา
อืม ใช่ใช่ใช่อืม
ดังนั้นนะมองในมุมแบบนี้มันไม่ใช่รวดเร็วเปลี่ยนแปลงอย่างพลิกฟ้าคว่ำแผ่นดินหรือกระทันหันแน่นอนมันจะค่อยๆไปเรื่อยๆแต่ภายใต้ธงที่เราพูดไว้ก็คือเป็นประชาธิปไตยมากขึ้นประชาชนเท่าเทียมมากขึ้นมีเสรีภาพมากขึ้น
อืม อืม
เศรษฐกิจไม่มีการผูกขาดลดการผูกขาดมากขึ้นอย่างเงี้ยผมคิดว่าจะเป็นทิศทางใหญ่ถ้าวันหนึ่งเราได้เป็นรัฐบาล
อืม อืม
นะครับ
แต่ว่าบางครั้งบางคราว ยอมรับไหมว่าเช่นคำขวัญมันก็ดูดีนะประเทศไทยไม่เหมือนเดิมอย่างเนี้ยนะ แต่ว่าพอบางเรื่อง ในเรื่องที่อ่อนไหวไปแตะไปต้องประมาณนี้นะทำให้คนนี่ ตีความหรือมีมุมมองที่ไม่เข้าใจ ไม่หรือไม่ไว้วางใจในบางเรื่องโทษนะอย่างเรื่องสถาบันอย่างเงี้ย คนอาจจะคิดไปไกลถึงขนาดนั้น ไอ้เรื่องนี้เราก็ระมัดระวังขึ้นไหม
คือผมคิดว่ามันเป็นจุดอ่อนของพรรคจริงๆนะครับในเรื่องของการสื่อสารที่จะถึงประชาชนอย่างกว้างขวางเนาะคือที่ผ่านมาพรรคใช้โซเชียลมีเดียใช้การสื่อสารสมัยใหม่
อ่า
เนาะในการสื่อสารกับประชาชนซึ่งมันก็มี อะไรอะแน่นอนมันไม่สามารถอธิบายถ้าจะได้ทั้งหมดนะครับ ดังนั้นเนี่ยมันก็มีความเป็นไปได้ที่บางคำบางประเด็น จะอาจจะถูกไปบิดนิดหน่อย
อืม
แล้วไปขยายความที่ทำให้เราน่ากลัวเกินจริง
อืม
สิ่งที่ผมคิดว่าพรรคประชาชนหลังจากนี้ในการทำพรรคมวลชนที่ผมได้กล่าวไว้แล้วเนี่ยจะทำให้เราเชื่อมโยงกับประชาชนมากขึ้น
อืม
การสื่อสารของเราจะเป็นทางตรงพูดคุยกันมากขึ้น ดังนั้นเนี่ยก็จะทำให้ความรู้สึกของประชาชนเนี่ยอาจจะไม่ได้คิดแบบเหมือนเดิมเนาะ
อืม
อันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องหลักส่วนคำที่เป็นประเด็นหรือเปล่าไม่เหมือนเดิมอย่างเงี้ยผมไม่อยากวิจารณ์ตรงนั้นมากเพราะว่าผมคิดว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องของ
ก็ไม่เป็นไร อืมอืม
ส่วนหนึ่งเป็นเรื่องของการสื่อสารด้วยเนาะถึงผมไม่ได้มีความเชี่ยวชาญแบบนั้น
อืม อืม
ว่าคำไหนดีคำไหนไม่ดีผมจะไม่อยู่ ในวงที่จะต้องตัดสินใจอะไรแบบนั้น
อื ม
ก็เลยแล้วแต่สื่อสารยุทธศาสตร์การสื่อสารเขาว่ากันว่าจะใช้คำแบบไหน